จ้าหวัดดีค่ะหวัดดี FC แฟนช่อง พ้อกันกับลาวพัฒนา
ไปกดผิด
เอ้า นึกว่าจะไม่รับสายซะแล้ว <laughs> เพราะว่าเซียนน้อยโทรไปรอบนึงแล้วนะอาจารย์
มันจะมาจากงาน
ว่าอยู่ เพราะว่า
กดผิด
มันดังตุ๊ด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 เซียนน้อยโทรไป
กดผิด
<laughs> กดผิดก็โทรใหม่
กดผิดไปกดวางนะ
ค่ะ วันจันทร์ไม่เข้า วันจันทร์หลุดเนาะอาจารย์เนาะ
หลุดทั้งว่าอาทิตย์ที่แล้วหลุดทั้งอาทิตย์นี้จะหลุดเข้าแต่หวยไทยไง
<laughs> ค่ะมาพอดีมาเข้าหวยไทย
สองหวยไทย สามตัวตรงสามตัวตรงสองตัวตรง สองบนตรงสามตัวโต๊ด
ค่ะ
เข้า วันหันแหลก
<laughs>
ถูกกัน ดีใจตัวสั่น
ค่ะ
ได้กันเยอะนะ
น่าจะได้ ดีแล้วล่ะ อาจารย์จะได้ ทำ อะไรสักอย่างให้มันเสร็จ
เสร็จแล้ว
เอ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว อ้าว งบประมาณเท่าไหร่ อาจารย์
หมดไปเกือบ 80,000 นะ
อ๋อ 80,000ก็เสร็จเนาะ ลาว
ก็ทีหลังมาอีก เดินทอดจาก บ่อมาอีก2.5 กิโลแล้วนะก็
อืม
ตอนนี้แทงก็ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปถวาย บอกก็ไปทีไปถวายบอกชาวบ้านมาร่วมกัน
ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันแต่น่าจะอย่าง
ค่ะ
ให้เสร็จสมบูรณ์ต่อท่อ อาบน้ำขึ้นมาได้แล้วก็เอาละเป็นทางการ
ค่ะ โอ้ ทำความสะดวกให้กับ วัดเนาะ
วัด
ค่ะ
สร้างให้วัดจุดประสงค์เลยคือน้ำเลยนะเราเพ่งพุ่งไปที่น้ำเลย
ค่ะ ค่ะ
ขอประสบความสำเร็จ
เรียบร้อยเนาะอาจารย์ ทีนี้เราก็ มาเข้าเรื่องกับลาวพัฒนาวันนี้เนาะ
เราพัฒนาวันนี้เลยนะ
ค่ะ
พร้อมอัดได้ก็เริ่มเลย
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้พร้อมเขาวิ่งไปที่สี่นะ
ค่ะรู้สึ
กับหนึ่ง วิ่งไปที่สี่กับหนึ่ง
กเสียงอะไรวะอาจารย์
ฮะ
เสียงลมพัดหรือเสียงพัดลม
เสียงพัดลมเดี๋ยวปิดให้ก็ได้นะ
ค่ะ
มันมีพัดลมอยู่สองตัวอีกตัวนึงปลูกอยู่ไกล
ค่ะ โอ้ย ไม่หนาวเหรอ
ปิดตัวไข้ร้อนโอ้มาจากการตรวจงานขาวดำเมื่อกี้นี่
เอา ค่ะ
4 กับ 1
รูด4กับ1เนาะ
บ
4กับ 1
นล่างเลยนะ
4กับ 1 บนล่างไปเลยค่ะ
ไปสามฟ้าเลยครับ ให้สองสามตัวสองเบอร์991
อ่า91
1 9 9 1
991ชุดสามตัวเนาะ
5 9 1
991กับ591
ตัดเล่น2ตัวไปกับบนล่างเลย5ชุด
ค่ะ
49
49
45
45
41
41
44
44
91
91
เน้น4 9 1 9 3ตัวก็9 9 1
เน้น 49
ใครจะซื้อหมดตัวก็ไม่เป็นไรนะ
เน้น49กับ91
จาก3ตัวก็9 9 1เลยแตกโป๊ะกันขึ้นมาแล้ว
อ๋อ แตกระเบิดเถิดเทิงวันนี้
ดีใจจน ดีใจจนปากสั่น
<laughs> ไม่สั่นแต่ปากแล้วอาจารย์
ปิดเครื่อง2 วันเลยนะเสีย อันนี้เปิดไม่ได้เลยเปิดงิ่งงงงิ่งงงงิ่งงงแล้วก็คุยสวนกันมันก็ใครก็อยากพูดหมด
<laughs> ค่ะ
ใครก็อยากพูดใครก็อยากคุยอยากแสดงความดีใจอยากจะพูดว่าอะไรก็สารพัดเลย
ค่ะโอ้ยแย่งกันพูดเลยใช่ไหม
ปิดเครื่องนี้เลย ผมมันไม่ได้พูดแต่มันพอโทรมาโทรไลน์มาโทรธรรมดามาหยุดกึกไปแล้ว วางไอ้นี่มาอีกแล้วอินโนดมาซ้อนนี่ก็โอ้ยปาก ปิด
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้ยให้มันสงบให้มันสงบจิตใจก่อนแทนที่มันจะสงบมันยิ่งโทรหนักเข้าไปอีกทำไมไม่รับ
<laughs> เป็นอย่างนั้นแหละถ้าหวยเข้าจะเป็นแบบนั้น
แล้วมันไม่ใช่เมื่อเข้ามันเข้าเรื่อยๆมันจะแตกตั้งแต่งวดที่แล้วไงล่ะไหมนะ
ค่ะ
5 6 9ก็ถูก6 9มาไง
ค่ะ
มางวดนี้กระจุยเลย
เอ้ย
แตก8 8 7ล่าง
ฮะ หางเดียวนะอาจารย์เนาะ
9 9 9 8บน8 8 9อีก
เอ้ยหางเดียว
ถ้าเซียนมีลายก็พระอาจารย์ได้อีก
<laughs>
ไม่มีลายถ้ามีลายก็ส่งไปให้แต่ไลฟ์สดก็ได้เฮอีกนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะวันนี้ปล่อยไปเรากันปล่อยทางใกล้ๆนะ
ค่ะ หวยไทยเดี๋ยวว่าจะเอาอยู่นะอาจารย์รีบทำไว้เลยนะ
แต่ปล่อยก็ปล่อยเลขล่างได้ตอนนี้ปล่อยเลขล่างได้นะ
อ่า รู้จักเลขล่างแล้วเหรออาจารย์
ใช่ปล่อย ก็ลองทำดูไงลองทำมันเห็นมันเข้ามาบ่อยๆก็เลย อยากจะปล่อยหวยเลขล่างบ้าง
อ๋อค่ะได้
แต่หวยไทยของเราเน้นบนของเรามาตรฐานบนไง
ขานมาตรฐานบนแต่ว่ามันก็มาออก
บางทีมันก็โดดลงมาล่างบ้างนะแต่น้อยน้อยมากแต่ปีนี้ลง้
ค่ะได
ปีนี้ลง4 ครั้งเลยนะ
ค่ะมันห้ามไม่ได้หรอกอาจารย์มันไปได้หมดแหละ
ใช่แต่เรามาตรฐานเลขบนไง
ค่ะ
เรามาตรฐานเลขบนอาจารย์ทำรานมันมาตรฐานเลขบนมันค่อนข้างแม่นนะ
ค่ะ แม่นเลยล่ะ
ทำบนก็ทำบนแต่มันจะมีร่างเพื่อมันจะมาให้มันก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ
นะ
อ้าวสำหรับ
มีเลขล่างมันก็ไปจับลอตเตอรี่ได้ไงก็จับพ้นจับผูไปโชคสามเลขท้ายสามตัวคู่หน้าคู่หลังอะไรก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ
บนนี่เราเน้นสามตัวอะไรเงี้ยเน้นรางวัลที่หนึ่งเลยไง
ค่ะ
กาเข้ามาสามตัวแล้วมีรางวัลที่หนึ่งก็โหอีกคนนึงเกือบถูกเลยนะเปิดดวงกับพระอาจารย์ไปนะ ผิดรางวัลที่หนึ่งแต้มเดียวจะเป็นลม ถ่ายมาให้ดูสองใบนะครับโอ้ย เปิดดวงไปดวงสุดยอดเลยพระอาจารย์เกือบแตกรางวัลที่หนึ่งจะมาหาเลยถวายเหมาแทงคนเดียวเลยเห็นไหมมันต้องเหมาแล้วมันเสร็จไปแล้ว
<laughs> ค่ะเออในที่สุด
บอกกับคนที่ติดตามพระอาจารย์นี่ไม่จนทุกคนเลยนะ
ค่ะมีแต่คนจะ
ถ้าจะพวกไว้ลาวก็5 วัน 6 วันซ้อนๆเวลามันหลุดมันก็หลุดไอ้หลุดคนที่ถูกแล้วเขาไม่นั่นหรอกก็มีเงินทุนอยู่แล้วหลุดหนี้หลุดสินไปแล้ว
ค่ะ
นะ
ใช้หนี้ใช้สินไปหมดแล้ว
ที่เข้ามาใหม่ๆนี่มันก็ช้ำใจดีว่าตามไม่เข้าอ่ะ
ค่ะเข้ามาใหม่มาเข้าตอนที่มันหลุดเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันก็เข้าอีกนะมันเข้าอีก
ค่ะ
ใจเย็นๆเลยนะคันก็คำนวณอย่างดีนะถึงจะปล่อยนะ
ค่ะ
ไม่ผมบอมแหละเขาค่อยๆใจเย็นๆเลยนะ
แต่เราวันนี้มีความมั่นใจไหมคะอาจารย์
โอ้โหปล่อยทุกงวดมั่นใจทุกงวดเลยไม่มั่นใจถึงปล่อยไงเงินนะเงิน
มั่นใจทุกงวดเลย งวดนี้หนักไปทางเลขไหนสำหรับ
นะ
ตัววิ่งตัวรูดเนี่ย
ถ้าพระอาจารย์เลยนะ
ค่ะ
ลูดเนี่ยถ้าลูดสี่น่าจะมาล่างแน่ๆเลยนะสี่น่าจะมาล่างนะครับเพิ่
เอ้ยรูดสี่มาล่างแน่ๆอะเด่นเลยล่ะเด่นสี่เลย
อจะเบิ้ลสี่อีกด้วยไม่เผลอๆมา41อีกต่างหากก็ดูมันดิ
ค่ะอาจจะมาด้วยกันได้
41 91เนี่ย
นะคะ
น่าจะไว้ใจได้แล้วงวดเนี่ยนะมันหลุดมาสองงวด
4191 โอ้ขอให้มาขอให้มา
ปกติอาจารย์ก็พูดว่าอาจารย์แทบจะไม่หลุดเลยนะ
ค่ะ
แต่หลุดไปเลยอย่างเงี้ยมันหวยไทยมันมาคมไง
ค่ะเอา
หวยไทยมาคมเข้าสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างตรงเลยไม่ใช่
ค่ะ
โอ้โหบอกดีใจกันจนร้องไห้ก็มีนะ
ค่ะโอ้
อยากจะเจออยากจะพูดด้วยโทรศัพท์ก็โทรไม่ติด
ย ค่ะเมื่อไหร่จะถึงทีเซียนน้อยบ้างเนาะ
เดี๋ยวก็ถึงติดตามกันไปเถอะนะ
ค่ะ ว่าอยู่
ดีใจสุดๆเลยไอ้คนที่ถูกก็ดีใจเราดีใจมากกว่านะเพราะเราเนี่ยได้เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เขานี่มีกินมีอยู่กันมีความสุขกันเนี่ยโอ้โหเราภูมิใจสุดๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลายๆหมื่นคนเนี่ยถูกกับเราคนเดียวเนี่ยนะก็โอ้
ค่ะ
สุดยอด ดีใจสุดๆเลยนะ
ค่ะสุดยอดอาจารย์เลย
ภูมิใจมากภูมิใจ
ค่ะมันมาถูกสามตัวนี่สิเนาะ
มากๆเลย
สามตัวสองตัว
ก็เดือนนี้ปีที่แล้วก็แตก221ไงเลยเสียหน่อย
เนาะ หน้านี้แหละเนาะอาจารย์เนาะ
เดือนนี้แหละนะแตก221อ่ะปีนี้มาปีนี้มา
ค่ะ แต่ปีนี้มาแล้วเนาะมาแล้ว
แต่221มันดังกว่านี้ไง221มันตรงเลยไงอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันยังเป็นโต๊ดไง
ค่ะ
แต่คนก็แค่เลข39แค่นั้นคนที่เขาซื้อ39ก็ได้แสนสองแสนมีนะ
ค่ะ
ถูกหลุดที่ธกสเลยหลวงปู่เอ้ยร้องไห้ปู่เลย
<laughs>
สวรรค์มาโปรดสวรรค์มาโปรดมึงที่ไหนกูนี่แหละโปรด
<laughs>
มึงเข้าใจผิดกูนี่แหละโปรดไม่ใช่สวรรค์
<laughs> ก็ถือว่าสวรรค์แหละเพราะว่ามีโชคเนาะ ได้โชคได้ลาภ
เงินเทวดาได้ง่ายๆมาเลย
ค่ะ
บอกแล้วถ้าลงฝันมันจะแม่นฝันว่าปิงเกาะดึงคนเดียวไม่ออกเลยอ่ะ
ก็หนูพูดให้อาจารย์ฟังอยู่ถ้าฝันปิงก่อนจะมีโชคนะ
ก็นั่นไงก็บอกอาจารย์น้อยไงบอกโอ้ฝันปิงเกาะคนเดียวดึงไม่ออกเลยช่วยกัน3 คนเลย
โอ
มันจะมาอะไรแล้วก็ฝันเห็นปลาใหญ่3
้
คืนซ้อนเลย
อืม
เคยถูก89ไงแล้ว89 98ตัวปลาตัวใหญ่ไงใหญ่ก็9เล็กก็ลองมาก็เป็น8ไงก็มั่นใจตัวนี้เลยไงแล้วเราคำนวณได้887ไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาละมึง <laughs>
ค่ะ ค่ะเอา
ไป
วันนี้ก็ลองตามอาจารย์ดูก็แล้วกันเนาะลาวพัฒนานี่
ติดตามกันไปนะ
ค่ะติดตามกันไป
รถมันได้แน่นขึ้นมาแล้วก็โอ้โห 2-3 วันรวดๆเลยนะ
ค่ะไม่แน่นะวันจันทร์หลุดวันนี้อาจจะเข้าสามตัวก็ได้
ใช่หรือว่าเคยมีโชคมีชัยกับใครดวงสมพงษ์กับใครก็ไปตาม
ค่ะ
แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือติดตามเซียนน้อยไปนะกดไลค์กดแชร์ให้กันจะได้มีกำลังใจ จะได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ทำรายได้สักที
ค่ะ อ๋อ เวลาก็พอได้แล้วค่ะอาจารย์
อ้าวพอได้ก็พอก็ขอ FC ทุกคนนะก็ดูเซียนน้อยอยู่ในอย่างหลวงพ่อบอกนะกดใจกดแชร์กดหัวใจให้กันเป็นกำลังใจไป เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะขนาดตามหลวงพ่อบอกไม่ตามมันก็โทรไปหามันก็ไม่รับอีกต่างหากมันยิง <laughs> แล้วเอามาเดี๋ยวมันโทรมาเองนะ
ค่ะ
ก็ยังให้นะให้โทรมาแล้วก็ให้นะเพราะเราเคยร่วมงานกันมา
ค่ะ
ก็ให้ตลอดนะขอให้โทรมาอย่างเดียวนะให้ ไม่ทิ้งกันไปด้วยกันไปกันเรื่อยๆเดี๋ยวมันพากันมีนะมันไม่อยู่แค่นี้หรอกนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนนะมีโชคมีชัยกันเงินทองไหลมานะชาลิติเลยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเจนเนาะก็ขอให้ทางช่อง
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้เอาเนาะขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุวันทุกขังพลังเลยสาธุเลย
สาธุค่ะ ค่ะหลังจากที่เฮาได้ตัวเลขของพระอาจารย์สำราญไปแล้วนะคะ ที่นี่ก็มาเบิ่งของเซียนน้อยเองนะคะของเซียนน้อยเองมื้อนี้เด้อค่ะให้รูดที่2กับ1นะคะ2กับ1นี่เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อสิมัก2มัก1ก็แล้วแต่ จะพิจารณานะคะ ส่วนติด 1 ก็มี 11 15 17 18 นะคะ ส่วนติด 2 ก็ 20 22 27 28 ค่ะ มาแท้มื้อนี้มาแท้เซียนน้อยมั่นใจนะคะ หลังจากที่บ่ได้ปล่อย เพราะว่าต้องดูการ ต้องเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะ พิจารณาดีๆ ว่ามันเป็นตาเข้าบ่มื้อนี้จั่งซั้นซี้ จั่งค่อยเอามาฝากเอฟซีเนาะค่ะ ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็น 11 นะคะ คันเบิ้ลมื้อนี้เด้อค่ะ จะเป็น 11 ถ้าไม่ 11 ก็อาจจะเป็น 77 ได้นะคะ เพราะว่าเลข 1 กับเลข 7 ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ถ้าติด 2 เนาะ ติด 2 นี่เซียนน้อยคิดว่าตัวนี้น่าลุ้นนะคะ 27 นี่น่าลุ้นเด้อค่ะ นี่เป็นรองเด้อค่ะ ตัวรองนะคะ ตัวรองติด 2 คือ 27 ค่ะ นี่ละ ตัวเลขก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ให้มาสองอาจารย์ก็คือของแอดเองเนาะค่ะ แอดน้อยนะคะ แอดเซียนน้อยพารวย แล้วก็พระอาจารย์สำราญ เอา สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิเซาเท่านี้ล่ะเนาะค่ะ ตัวเลขก็ชัดเจน ฟ้าวไปหาจัดกัน เดี๋ยวบ่ทันนะคะ เซียนน้อยก็สิจัดอยู่มื้อนี้ มักอยู่ ชอบอยู่มื้อนี้ ลาวพัฒนา ใครชอบตำลาวนะ คันชอบของเซียนน้อยก็เอาของเซียนน้อยเด้อค่ะ เอาไปเบิ่งใส่กันว่ากับของพระอาจารย์สำราญตัวไหนจะมาตรงกันนะคะ แต่เซียนน้อยเห็นแล้วๆ เดี๋ยวนี้นี่คือ เลข 1 มาตรงกันกับเซียนน้อยเด้อค่ะ สำหรับตัวรูดเนาะ เลข 1 มาตรงกัน แต่พระอาจารย์ฟันให้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ หนักๆ ที่ 991 นะคะ หนักๆ ที่ 91 49 แล้วก็ 91 นะคะ เอาละเนาะ เท่านี้ละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ